โอเคครับ แต่เมื่อกี้กัดผิดนะครับผม ไม่โดนนะ เพราะว่าลากลงจากตลิ่งแล้วมันขึ้นกิ่งไม้พอดีนะครับ ก็ตีซ้ำเข้าไปที่เดิมนะผมแล้วก็ลากลงมาก็กัดเลยนะครับผมกับกะปอมบีนะเป็นหนึ่งนะครับผมกับปลาช่อน อ้วนๆเลยนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าปลาอ้วนมาก ผมก็วันนี้มากับคันอูบคัตอากาโทน่านะครับสาย พี อี ตองหนึ่งสเล็กกี้นะครับของน้าเป็นหนึ่ง ก็โอเคครับผม กระบอกบีแล้วเป็นหนึ่งสุดยอดมากครับ